อันนู้นจะเป็นบ้านตึก
แล้วเราก็เอาอันนี้ใส่
ตึกที่อยู่ค่ะ
ไอ้ที่มัด ที่มัดอันนี้ไงที่มัดถุงอะ
นี่แหละ
ต่อต่อกันไว้อย่างนี้ ไปมาในเมืองอะ ฮะ ไปทำไมในเมือง
ก็เดินถ่ายที่มันแปลกๆมั่งเข้าแต่ป่า
คนเยอะ คนเยอะคนในเมือง
อ้าววันนี้จะพาไปเที่ยวในเมืองกันนะจ๊ะ หาตลอนทัวร์ เดี๋ยวจะถ่ายเก็บภาพสวยๆมาให้ ช่วงนี้อยู่ในช่วงโควิดค่ะ ออกข้างนอกก็ต้องไม่เกินสองคนแล้วก็จะต้อง มีหน้ากากปิดนะคะ แต่ว่าการที่เราเดินไปเจอ คนเยอรมันส่วนมาก เขาไม่ค่อยปิดกันเลยค่ะ ไม่ใส่หน้ากากกัน แต่เวลาเราใส่หน้ากาก มันก็เป็นการป้องกันเราดีที่สุดอย่างหนึ่งแล้วล่ะค่ะ เขาไม่ใส่ช่างเขาเราใส่ไว้เพื่อ โทรศัพท์ <laughs> เอาอากาศดีๆมาเดินเล่นกันค่ะ
วันนี้วันวาเลนไทน์
วันนี้วันวาเลนไทน์เราก็ควงคู่กันสองสาวนี่แหละ คุณฝาฝรั่งเขาไม่ค่อยไอ้นี่กันละเขาไม่ค่อยวาเลนไทน์กับคนไทยแล้ว มันหมดโปรโมชั่นแล้วค่ะ <laughs> เมื่อสมัยโปรโมชั่นก็ยังมีเอ่อกระเช้งกันอยู่ ก็ยังมีของขวัญเล็กๆน้อยๆสวีท
ส่งวาเลนไทน์
แต่เดี๋ยวนี้
ถ้าก่อนไม่ส่งให้คนอื่นเขาก่อน
<laughs> เลยโปรโมชั่นแล้วค่ะ ก็เลยธรรมดาแล้ว ไม่มีการ กระเช้งแล้วเมื่อวานนี้ไปซื้อของ อันนี้เป็นโรงเรียนอนุบาลนะจ๊ะ
ไม่มีก็เช้งหรอก
โรงเรียนก็ทำสวยสวย สีสันน่าอยู่ ก็ไม่มีกระเช้งแล้วเดี๋ยวนี้
ยิ่งนานยิ่งกระเช้งหาย
<laughs> ของขวัญวันวาเลนไทน์ไม่ต้องหวังเมื่อวานนี้
นู่นนะ เหมือนใหม่
เออหนูบอกว่า
ๆใหม่ๆก็เช้ง
เดินจะเข้าห้าง เออ จะเข้าห้าง เออ จะเข้า market เลนี่สั่งเลยว่า เธอไม่ต้องซื้ออะไรให้ฉันนะ ไม่มีการกระเช้งกันนะ ฉันก็ไม่ไม่ซื้อ ฉันจะซื้อดอกไม้หนูเลยบอก ดอกไม้ไม่เอา กินดอกไม้ไปก่อนมันไป <laughs> เลยบอกว่าดอกไม้ไม่เอาค่ะ เราก็มาเดินออกกำลังกายกันเนาะ หนาวมากวันนี้
โอ้โห
หนาวหนาวมือ
ธรรมดา
หนาวมืออยู่ค่ะ นี่ค่ะ เออ
ธรรมดาธรรมดา
หิมะข้างทางยังมี
ธรรมดา
ยังมีอยู่ หิมะยังมีให้เห็นอยู่นะ
มีถุงมือหายต้องติด
นี่เห็นไหม
ติดติด
ฮะ
เดี๋ยวถุงมือหาย หาไม่ได้เลย
อะค่ะ
ที่เด็กเล่น
นี่เราก็ไปทางนี้ จะพาไปชม พาน้องๆไปคนละทิศหน่อย คราวที่แล้วเราไปทางฝั่งนี้ ทีนี้เราไปฝั่งนี้
ใช่
เราไปเดินดู เอ่อ ไอ้นี่ นี่จ้า จะให้เห็นหิมะ
อืม
สวยมาก เห็นไหม ขาวปุกปุย ยังมี ยังมีให้เห็นอยู่นะ นี่หิมะจ้ะ แต่แข็งแล้ว ช่วงนี้เริ่มแข็งแล้ว เป็นน้ำแข็งแล้วจ้ะ วันนี้อากาศหนาวเย็นมาก เอ่อ วันนี้ลบ เอ่อ ลบห้าหรือลบเจ็ดพี่แจ็ค เมื่อวานนี้ลบเจ็ดองศา วันนี้คิดว่าคงจะเยอะกว่าเมื่อวานหรือไง
อืม
นี่จ้ะ พยายามจะ เอ่อ หมุนก็
ถนนดูเนี่ยถนน
ป่าธรรมชาติที่สวยงามเนาะ
ขนาดถนนคนเดินยังสะอาด
อืม ไม่ค่อยมีคนพลุกพล่าน เอ่อ ตอนนี้ยังอยู่ช่วงล็อกดาวน์อยู่ พวกเราก็จะเดินกันแค่สองสาวสาว ก็ให้เดินกันแค่สองคนจ้ะ จะไม่เดินมาก ก็เลยจะ เออ นี่ อันนี้ สาวแจ็ค <laughs> ตอนนี้มี เอ่อ คนมาคอมเมนต์ คนมากดไลค์ดูเยอะอยู่แล้วนะ พี่แจ็ค
อืม
ร้อยกว่าแล้วล่ะ ก็โอเคนะ ภายในเดือนเกือบสองเดือนก็ร้อยกว่านี่ก็
ใช่
ถือว่าโอเคแล้ว นู้นนู้นนู้นหิมะ
อืม
สวย ดู
เขาพูดอย่างนี้ เห็นเขาเขาพูด เอามาแนทไทยแลนด์
ใคร
เนี่ยเขาพูดขึ้นฮะ
ว่า
เขาบอกแนทหมายถึงว่าดี รักเขาอะ
<laughs> คนไทยดีค่ะ เขาบอกเขาชมนะ
อืม
เอาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งกล้องใส่ถุงมือก่อน หนาวมาก เออเมื่อกี้นี้สองตายายที่แกเดินอยู่ลิบๆนู่น ต้องปิดกล้องเพราะว่าเออแกเดินผ่านคนที่นี่ต้องรักษา สิทธิส่วนตัวเขาคือถ้าเกิดเขาเดินอยู่เราอย่าไปถ่ายสุ่มสี่สุ่มห้าเดี๋ยว เขาเรียกโปลิสมาจับได้ค่ะ ก็เขาบอกว่า good Thai no Frau คือ good lady ไทย <laughs> รู้จักใส่แมสรักษาระยะห่าง <laughs> เพราะว่าช่วงล็อกดาวน์นี้ตอนนี้เขาบังคับให้ใส่แมส แบบนี้แล้วแบบบ้านเราแล้ว เขาไม่ให้ใส่เป็นผ้าแล้วนะคะ <laughs> หรือไว้
ไม่ข้างในข้างในคุณ
อ๋อ
นี่ข้างในข้างใน
อ๋อ ข้างในอีก โอ้ยหายใจออกไหมพี่แจ๊ค
ไม่ อันนี้เพียงแค่ใส่ให้ข้างนอกสวยงามแค่นั้นเองข้างใน
อ๋อ
ข้างในนะ ให้โชว์ได้นะคะนี่อยู่ข้างในนะคะนี่
นี่ เขามีสองชั้นค่ะระบบรักษาความปลอดภัย
อืม
นะจ๊ะ นี่จ้า ดูความสวยของหิมะ อันนี้ต้องดูตอนที่เอ่อออก นี่เรามาเดินกันนี่ก็คือ เป็นที่สกายวอล์กค่ะ คือเป็นที่ให้เราเดิน <laughs> ก็เลยจะพามาชมความสวยงาม เสียงนกร้อง
นี่นี่นี่ นี่
อันนี้ ก็คือธรรมชาติของป่าเยอรมันที่เขารักษาความ
เนี่ยมองไปมองไปแล้วสวย
สะอาดและก็สวยงามเนาะ ก็จะว่าสะอาดก็ไม่เชิง ก็มีขี้หมาขี้แมวมั่งนั่นแหละ แต่ก็ สวยค่ะ
มองไปตรงนี้
นั่นแหละอยากให้น้องๆหลายๆคนได้เห็นอย่างเราคือป่าสวยธรรมชาติสวย
ถนนสะอาด
เหมาะกับมาเดินเล่นเนาะ อยากจะพาเดินวันนี้จะพาเดินไปถึงในเมืองเลยนะจ๊ะอาจจะไปแค่ตรงสนามฟุตบอล เพราะว่าเดี๋ยวพี่สาวคนสวยจะเหนื่อย
<laughs> ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยเดี๋ยวโทรตามไอ้ส้มเดี๋ยวออกมาอีกคนนึง
<laughs> เอามาหลายคนเอามาให้เขาจับ <laughs> นี่จ้าป่าธรรมชาติที่สวยงามมาก บางครั้งถ้าอยู่ในป่าลึกก็จะมีรอยเท้าเก้งเก้งกวางเนาะ บนหิมะนะมันก็จะดูสวย เดี๋ยววันหลังมีเวลาจะพาเข้าไปเอ่อ ป่าท้องนาอันนี้จะมองป่าธรรมชาติเลยสวยๆ กลางเอ่อป่ากลางเขาเนาะมันก็จะ ดูสวยงามขึ้นมา นี่แหละค่ะพาเพลินพาเที่ยวในเยอรมัน หิมะสวยๆนี่มันฮัดเออซอนเดอร์มันสวยเชิญเมีย
ถ่ายบนนู้นบนนู้นน่ะพี่ ข้างบนข้างบนหิมะไอไอกองข้างบนน่ะ
ไหน
บนกิ่งไม้น่ะบนกิ่งไม้
อ๋อบนกิ่งไม้เห็นแล้วอันนี้มันเวลามันสะท้อนแสงแดดแล้วมันจะสวยเหมือนเพชรเลยเหมือนเพชรเลยจ้ะ <laughs> อยากให้ทุกคนเห็นเห็นธรรมชาติที่มันสวยงาม ลืมไปคอยจะ ต้นใหญ่มากแล้วก็มีพระอาทิตย์ส่องแสง สูงค่ะนี่ ที่นี่ต้นไม้ใหญ่จะเยอะ ชอบ
เขาอนุรักษ์ไงเขาไม่ไม่
เขาอนุรักษ์เขาไม่ไม่ตัดนะคะหิมะตัวเป็นๆ
เขาจะไม่ตัด
ไม่เอ่ยขาวขจี นี่ ความสวย
นั่นแหละนั่นแหละ
นี่ไงดีนะที่ใส่รองเท้า เอ่อกันหิมะมา มันจะไม่ไม่ลื่น
เนี่ย
อะไร
วันนี้มันอาการแย่ หมอเขาก้อนแขนออก
อ๋อ ก้อนผมเลยเหรอ
อืม
โอ้ขอให้หายไวๆหลานพี่แจ็ค ป่วยค่ะ อยู่เมืองไทย ป่วยเกี่ยวกับอะไรนะพี่แจ็ค
เม็ดเลือด
เม็ดเลือด
ขาวเป็นเม็ดเลือดแดง
ขาวน้อย ขอให้หายไวๆจ้ะ
จ้าขอบใจจ้า ภาวนา ลูกมาสวดมนต์ให้ตลอดนะ
อืม นั่นแหละ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
อายุเท่าไหร่แล้ว
ปาฏิหาริย์มีมีจริงก็ จะสี่สิบก็
จะยังไม่สี่สิบ
ยัง
อ๋อ อายุยังน้อย อายุยังน้อย นี่จ้ะ จะมีเอ่อ park ให้เด็กเล่น เป็น park สวนสนุกให้เด็กเล่น
เนี่ยของเล่นเด็กอ่ะ ของเล่นเด็ก
อืม ก็จะมีผู้ปกครองมาด้วย เพราะว่าล็อกช่วงจะจะเป็นที่ให้เด็กเล่น
เขาไม่ปล่อยให้เล่น
โล่งๆ สบายๆ ก็จะเป็นสวนให้เด็กเล่น อันนี้ก็จะเป็นทางเดินสกายวอล์กอันนู้นจะเป็นที่ นี่จ้า นี่ อันนี้เราจะมาที่ที่เด็กเล่นไถลกัน จะพามาดู ตรงที่ไม่มีคนหน่อย นู่นจ้ะที่เด็กเล่นไถลไถล จะเป็นน้ำแข็ง ก็คือเอ่อจะเป็นน้ำแข็งให้เด็กลงไปเล่นไกลนู้น
เข้ากับเสื้อหรือ
อือหือ
เข้ากับผ้าคลุม
เอาเอ่อ
ไปซื้อมือสองได้ไหม
อ่ะนี่ตอนนี้เราก็เดินลงไปในเมียงกันแล้ว
ผ้าคลุม
<laughs> โน่นทางลง ตอนนี้หิมะก็ยังมีปะปาย ยังไม่หายไปไหนจากเรา นี้ทางนู้นจะเป็น ทางที่ เวลามีหิมะเยอะๆ ตอนนี้เป็นน้ำแข็งอยู่ ก็เด็กก็มาเล่นสกีกัน ใช้สกีเล่นกัน นะ มันก็จะเป็นทางลงทางเทลงมา สมัยก่อนเขาจะไม่มีที่กั้นตรงนู้นเนาะ พอเวลาเด็กสไลด์มันจะออกไปถนนใหญ่พอดี นี่เขามีกองดินกันแล้วเดี๋ยวนี้ ปลอดภัยแล้ว
เขาทำให้เด็กเล่น
อืมนู่นจ้ะ นี่แหละจ้ะ
ผู้ใหญ่ก็มาเล่นได้
เห็นไหม ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ล่ะค่ะ เขาก็จะมาเล่นสกีกันตรงเนี้ย แต่ถ้าจะเอาความปลอดภัยเลยก็ต้องไปในป่านู่น แต่อันนี้มันใกล้บ้านคือเด็กก็จะไม่เอ่อวิ่งกันเท่าไหร่นี่ค่ะ เขาก็จะสไลด์กัน
ป่าหญ้าเอ็นยืด
<laughs> ก็ส่วนมากจะมาหยุดแค่เนี้ย ตอนนั้นหนูเล่นก็มาแถวเนี้ย คือไม่ไปไกลกว่านี้กำลังกายกัน ชวนที่บ้านที่บ้านขี้เกียจค่ะ ไอ้บักแฮนดิกก็นี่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 ดูต้นไม้ต้นนี้ใหญ่ใหญ่สวยด้วย
ดูที่มีเลขไหม
นี่
หาเลข หาเลข
<laughs> ต้นไม้ที่นี่ทั้งสูงทั้งใหญ่
หาเลขนี่นะเลขอะไรอะ
นี่
มาสองคนเนี่ยบ้านสองสอง
พี่แจ็คก็เนาะ
พิมพ์จะออกขึ้นมาแล้วดังโคตรเลย
<laughs> นี่ ข้างบนก็จะสวยสูงชะลูดเนาะ ถ้าตัดกับแสงพระอาทิตย์
นี่ไงนี่ไงนี่ไงนั่น
อะไร
ดูสินี่นี่มาดูมาส่งดู
โอ้ก็จะหาหวยอีกแล้วเนาะ
มาส่งดูเนี่ย มาส่งดู
อันนั้นเขาไอ้ทำไอ้นี่
เนี่ย มาส่งดู
นี่ อันนี้เป็นนิสัยที่ไม่ดีนะจ๊ะที่มาทำไอ้นี่ไว้
อืม อ่า มาส่งดูอืม
สัญลักษณ์คือเขาห้ามนะ
มาส่งดู
เพราะว่าเขาถือว่าทำร้ายต้นไม้ค่ะ <laughs> เขาไม่ให้ทำร้ายต้นไม้ เดี๋ยวจะไอ้นี่ คือให้ดูทางนี้ อันนี้มันจะโค้ง
ระวังนู่น
ไม่ไอ้ตรงนู้นนะอันนี้จะเป็นน้ำแข็งนะจ๊ะ เดินต้องระวังถ้าใครใส่รองเท้าที่ไม่มีอันนี้ นี่ เดี๋ยวจะให้ดูว่า นี่ อันนี้จะเป็นทางยาวที่สำหรับเล่นสกี มันจะมีการตีโค้งนิดหน่อย นี่เขาก็จะไปตรงที่สูงนู้น แล้วก็เล่นลงมาตรงนี้ปื๊ด นี่ค่ะ ซึ่งเมื่อก่อนก็จะพาลูกชายมาเล่นอยู่ มันจะออกไปคือเป็นถนนเอาโทบานแล้วจ้ะ มันจะเป็นไอ้นี่แล้ว เออ ถนน เดี๋ยวจะให้เห็นว่าเราอยู่ตรงไหน เอาโทบานนะคะ เอ่อเดินข้างฟุตบาทก็ต้องระวังหน่อยค่ะว่าเพราะมันมีรถมันเป็นถนนที่ทางรถวิ่งได้ แล้วก็ที่เราเดินเป็นทางเท้าค่ะก็ต้องระวังเห็น น้ำแข็งจับถนนไหมคะขาวไปหมดเดินต้องใส่รองเท้าที่เอ่อ ไว้กันลื่นจริงๆค่ะเพราะว่าไม่งั้นถ้าลื่นลงไปก็จะ เจ็บตัวกันเป็นแถวๆเคยแล้วค่ะตอนมาใหม่ๆรองเท้าเป็นยางธรรมดาค่ะมันก็เลยลื่นค่ะ
บ้านกับร้านพิซซ่านะ อ่ะแล้วพวกเรา
บ้านเมืองเขาดูสะอาดสะอ้านค่ะเพราะว่าเขาเคร่งครัดเกี่ยวกับขยะ ขยะแห้ง ขยะเปียก แล้วก็พลาสติกต้องแยกกันกระดาษกับขวดเราจะต้องไปทิ้งเองค่ะแล้วก็ขยะ พลาสติกนี่ถ้าถุงแตกเขาจะไม่เก็บให้เราเลยนะคะ ต้องมัดปากให้ดีทำให้ดี แล้วก็จะคนที่พาสุนัขไปเดินเล่นก็จะมี ระหว่างทางเขาจะมีถุงดำให้ต้องหยิบไปเอาไว้ใส่อึสุนัข เอา มือใส่ถุงแล้วก็หยิบอึสุนัขแล้วก็มัดปากให้ดี แล้วก็ไปทิ้งลงในถังที่เขาจะมีถังให้แล้วเหนือถัง เขาจะมีถุงดำเล็กๆเป็นแผะพับๆไว้ก็คือดึงได้เลยไม่จำกัดค่ะ ไม่เสียตังของฟรี ถ้าเกิดใครจูงสุนัขไปเดินแล้วไม่ทำให้สะอาดสะอ้าน เขาจะปรับ ห้าสิบยูโรเลยค่ะ มันก็เลยจะทำให้คนรักษาความสะอาดบ้าง มีการขับรถจอดไฟแดงติดไฟแดงแล้วก็หลับใน คนก็เลยต้องบีบไล่ตูด นี่อันนี้ ใกล้จะเสร็จแล้ว ร้านที่มา ทำงาน อันนี้สตอยสเตเดียม สวย เดี๋ยวเราก็จะเดินโค้งกลับตรงนี้
โทษโทษ
วันนี้วันอาทิตย์หรอก เราก็มักง่าย
เพิ่งจะพูด พูดต้องถูกกฎจราจร
เพิ่งจะ <coughs> เพิ่งจะทำคลิปกฎจราจรไปแหม่มๆยังจะละเมิดเขาอีกเนาะ <laughs> ไม้ตรงนู้นเขามีที่ข้าม มีให้คนข้ามค่ะ เราก็ข้ามสบายๆเราไม่ได้ละเมิดกฎนะมันมีกฎ มีที่ข้ามของจราจร
พูดเล่นเฉย
อันนี้ก็จะเป็นฝั่งโรงพยาบาลนะคะ อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นปั๊ม เรานี่ ยี่ห้อนี้ถูกสุดแล้วปั๊มเนี่ย ไม่ไม่สุดเนาะมันยังมีอีกต้องดูเอ่อตามราคาเรตติ้งแต่ละวัน อันนี้ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งตรงกันข้ามก็เป็นฝั่งของโรงพยาบาลอันนี้
ๆไปเลย
นี่ ก็ถนนหนทางก็จะขาวสวย มันเป็นไอหิมะไอน้ำแข็งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ ยาม เที่ยง ของเมืองนี้ ก็อันนี้ก็จะเดิน เลาะกลับบ้านแล้ว <laughs> เลาะถนนกลับบ้าน
ตายกันหมด
แต่มือไม่เย็นแล้วนะ
เออ
มือไม่เย็นแล้ว ฮัลโหล อันนี้เป็นการเดินขึ้นเขาค่ะ ค่ะไปเดินลงค่ะขึ้นเดินขึ้น ขึ้นเขา เป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งในช่วงนี้ นี่แหละค่ะ อาทิตย์หนึ่งเดินสักครั้งหนึ่งก็ยังดี ออกกำลังกายเป็นในตัว บริหารแข้งขา นี่วันอาทิตย์ก็จะเงียบประมาณนี้
และนี่เข้ากะเลยก็คิด
วันอาทิตย์ไม่ทำงาน ไปเอาเอ่อกลืนควรบานโอมา นี่จะเป็นทางขึ้นเขาเอเวอเรสต์นะคะ ก็คือจะต้องเดินเดินเดินให้เร็วที่สุด มิฉะนั้นจะเหนื่อย <laughs> ใช่ไหมพี่แจ็ค
ใช่ถูกต้องแดดดีอย่างเงี้ย
เพราะมันชันมาก
แดดดี
ตรงนี้เป็นช่วงที่ชันมาก ต้องเดินอย่าหยุด ถ้าหยุดก็จะเมื่อย
แดดดีอย่างเงี้ยเด้อ
ก็จะหอบนิดหน่อยช่วงนี้ ดูท้องฟ้าสวยงาม ที่เรามาเมื่อเช้านี้ค่ะ <laughs> เหนื่อย เดิน เดินลงไม่เท่าไหร่ เดินขึ้นนี่
โอ้ย
นี่แหละค่ะ ดูบรรยากาศไปรอบๆด้วย ว่าสวย
เนี่ย
ตะกรานตาแค่ไหน
ดูตรงนี้ต้นไม้ก็สวยงาม
อ่ะเราก็เปิดหน้าซะหน่อย เหงื่อเต็มหน้ากากแล้ว
โอ้ยแต่กอดก็
ร้อนมาก เดินแล้วก็
ร้อน
ออกกำลังกาย
เนี่ยเนี่ยที่เนี่ยกำลังต้นงามๆเลยนะต้นงามมากกำลังสวยงามนางๆเออ
พี่ใหญ่เรากำลังจะหาหวยค่ะ กับต้นไม้อีกแล้ว
โอ้ยหาเผื่อนะ
เป็นปกติของคนไทย
หา
<laughs> ที่พึ่งสุดท้ายคือหวย
สิบอ่ะก็สิบนะของพี่สิบห้า
อันนี้ก็จะเป็นเอ่ออาณาเขตของโรงเรียน จะเป็นโรงเรียนประถม อันนี้จะเป็นอนุบาล ฝั่งเป็นโรงพละ มีทั้งยูโดทั้งน้ำ ว่ายน้ำ เห็ดนะคะ <laughs> เคยได้เห็ดดีๆตรงนี้นะ
สาธิตนะคะ เดี๋ยวพี่
อันนี้จะเป็นที่จอดเอ่อจักรยาน เป็นล็อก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  แล้วก็ใส่กุญแจของเด็กนักเรียน และผู้ปกครอง เขาก็ดีนะคะ ขนาดทำเป็นล็อกให้เห็นอย่างนี้นะคะ พอใส่กุญแจ ถ้าเผลอหน่อยพวกก็ตัดไปเรียบร้อยเลยค่ะ ที่นี่ จักรยานหายบ่อยค่ะ เป็นอะไรที่หายง่ายง่ายแล้วก็บ่อยด้วย
เนี่ยเดี๋ยวจะขึ้นเยอะเลยปี เนี้ยเพราะว่าที่ก่อนแก่
นี่เดี๋ยวจะพาดู
ไปเยอะ
นี่จ้ะเม็ดวอลนัท
อยากกินเห็ดดีๆต้องมาตรงนี้
นี่ สวยมากอันนี้
ยอมรับ ใครนะโทรมาเนี่ย
เป็นเม็ดที่กระรอกมันแทะในหนังไอ้เรื่องไอซ์
โหล ฮัลโหล
<laughs> นี่ ต้นไม้นี้ใหญ่ใหญ่ใหญ่มาก
จ้าจ้าจ้าอยู่นอกบ้านมาเดิน
นี่จ้ะ ต้นไม้ใหญ่ นานหลายปีปะ บรรยากาศทางนู้น ที่นี่ถ้าเราใส่หน้ากากบางทีเขาก็มองเราเป็นตัวประหลาด อย่างเมื่อกี้นี่เดินเอ่อตรงผ่านตรงบ้านนู้นก็จะมีผู้หญิงคนหนึ่งเดินมาพวกเอ่อคนดอยนี่แหละค่ะ พอเห็นเราเดินมาเขาก็เดินเลี่ยงหลบไปข้างหนึ่ง <laughs> เหมือนเราเป็นตัวเชื้อโรคค่ะ
มากับน้องก็มาเดิน
<laughs> ก็ปล่อยเขาเราก็ไม่ว่าใครเขาเดินไปเถอะ
ถ้าเดินถ้าเดินแม่เขาก็บอกอยู่ไม่ให้
ต้องระวังพี่แจ็คที่อ่า
อืม อ่าแม่เขาก็บอกอยู่ไม่ให้เดินคนเดียว
ที่อเมริกาน่ะ มันมันแทงคนไทยตายคาที่เลยมัน
ก็เลย เออ บางทีบางทีเออ
มันเกลียดมันหาว่านำเชื้อโควิดมาเนี่ยมันว่ามันเหมารวมกับพวกเออ
ใช่มันเกลียดมันเกลียดคนไทยอืม
มันไม่รู้ว่าพวกคนไหนชีน่าหรือไทยไง
อืม
นี่จะเป็นฝั่งของโรงเรียนจะมีเอ่อที่ให้เด็กเล่นเมื่อคราวที่แล้วมาทำคลิปตรงเนี้ย
เออ แล้วพ่อแข็งแรงดีไหมล่ะ
นี่แหละค่ะตรงเนี้ยที่ทำคลิป เอ่อหิมะปล่อยปล่อยหิมะตก ร่องรอยหิมะยังมีอยู่เลย นู่นแหละจ้ะกองแรงแตง นี่แหละจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นทางเดินไปบ้านเราอันนี้จะเป็นโรงเรียนประถม ลูกชายก็เรียนที่นี่แหละค่ะ
อันนี้อันนี้ใส่ของอันนี้ไง
ฮะ
<laughs> ข้างใน
ใส่สองชั้น
นี่ไงข้างในมันนะ
สองชั้น
อืม
สองชั้น
ใส่ใส่ข้างนอก ถอดเอาเอาไอ้ไอ้ของเขาเนี่ยใส่ข้างใน
อันนู้นจะเป็นบ้านตึก
แล้วเราก็เอาอันนี้ใส่
โอเคค่ะในคลิปนี้ก็คงจะมีเท่านี้ละค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเป็นกำลังใจเขียนคอมเมนต์มาพูดมาถามติชมกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตาม ใน YouTube pimพาเพลินในเยอรมัน Channel ค่ะ แล้วก็คอยดูคลิป หน้าว่าจะมีอะไรดีๆมาแชร์ ประสบการณ์แล้วพากินพาเที่ยวที่ไหนบ้างนะคะ บ๊ายบายจ้า